รถด้วยนะพี่
สวัสดีครับ <laughs> นี่นอกสถานที่อยุธยา ครับ ครั้งแรกเลยครับที่นอกสถานที่แล้วตากแดดเปรี้ยงๆคือรถลูกค้า สตาร์ทไม่ติดเลย คือแบตไฟโชว์นานมาก แค่บอกว่านานอ่ะนานหลายเดือนอ่ะครับ ฉะนั้นแบบ เนี่ยครับก็ลำบากตั้งแต่เรื่องของปลั๊กไฟตั้งแต่เรื่องของอะไรโชคดี ที่ผมไหวตัวทัน ไม่ใช่ไหวตัวทันหรอกคือประสบการณ์แบบ เจอแบบนี้มาครั้งหนึ่งตอนที่ไปตรงสายไหม ก็เลยเอาตัวอินเวอร์เตอร์มาเนี่ยครับ อินเวอร์เตอร์แปลงไฟก็คีบจากไฟแบต แปลงเป็นไฟรถยนต์เนี่ยครับ ก็สำหรับใช้กับโน้ตบุ๊กครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็มาดูอย่างอื่นกันอีกทีหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเควางมันตัว ครับอันนี้คือแบตลูกที่เราจะเอามาเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ แบตลูกที่เราจะเปลี่ยนลูกค้านั่นคือแบตลูกค้า คือถ้าไฟโชว์ขนาดแบบ ขับไม่ได้ขนาดนี้แบตซื้อไปแบตที่ turn ไปก็ขายเข้าโรงงานนะครับมันใช้อะไรไม่ได้หรอก ใช้อะไรไม่ได้หรอกครับ อันนี้คืออินเวอร์เตอร์เรา ครับ รถช่างรถช่างรถช่าง ส่วนนี้ก็ อินเวอร์เตอร์เผื่อว่าเป็นเสียอย่างอื่น เป็นเสียอินเวอร์เตอร์ด้วยอะไรด้วยก็เลยเอามา spare ไว้ ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่มาถึงแล้วแบบ คือเคยมีประสบการณ์คันอะไรนะ คันเอติมาที่ไปเปลี่ยนแบตแล้วไม่จบ ก็ต้องให้ช่างที่อื่นมาเอาอินเวอร์เตอร์มาเปลี่ยนอีกอะไรอีกอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันทำให้เสียเวลาเราแล้วเราจบงานลูกค้าไม่ได้เราก็ไม่ได้เงินเขา ฉะนั้นถ้าแบตเสีย เราเปลี่ยนแบตแล้วใช้ไม่ได้ เราก็แจ้งลูกค้าว่าอะไรเสียอ่ะ ตัว BMS เสีย BMS เสีย เราก็บอกลูกค้าว่า BMS เสียเราก็เปลี่ยน BMS ให้ลูกค้า หรือ Smart Relay เสีย ครับเราก็บอกลูกค้าว่า Smart Relay เสีย เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้า ครับ อันนี้คือของของเราครับของของเรา ครับเราเตรียมมาเผื่อเป็นอะไรครับ เพราะเราไว้ใจไม่ได้ว่าอะไรจะเสีย โอเคครับเขาเปลี่ยนมาแล้วคนเรื่องการทำความสะอาดก็ตามสภาพนะครับอย่างที่น้องบอกแหละ คือ เต็มที่ก็ประมาณนี้ครับ ผ้าชุบน้ำเช็ดล้วง เพราะว่ามันไม่มี ปั๊มลมที่จะมาเป่าลมแรงๆให้อะไรให้ แล้วก็อย่างที่ร้านถ้าไปที่ร้านก็ใช้น้ำฉีดได้อะไรได้นี่ก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ส่วนข้างในนี่ก็เหมือนกันครับ เราก็มีตัวเป่าตัวดูดมาแหละแต่ว่าแบบมันก็แรงสู้ปั๊มลมไม่ได้ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ไม่นานครับประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ย เที่ยงก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง อันนี้ช่างก็ กำลังจะออน ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแบตแล้วจะมีอย่างอื่นเสียตามมาด้วยหรือเปล่า ครับ สตาร์ทแล้วบเบส ครับ เนี่ยครับลูกค้า
น้ำแตก
แบบนี้ต้องไป เข้าอู่แล้วนะครับเนี่ย น้ำมันเครื่องเยิ้มขนาดนี้ก็ซีลฝาวงฝาวาล์ว อะไรเงี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วครับ เราก็ ดูได้ให้ประมาณดูให้ได้ประมาณนี้ครับเบื้องต้น ก็ได้แค่เช็ดทำความสะอาดให้ แต่หลักๆเลยคือลูกค้าต้องดูแลด้วยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันพวกนี้ ก็ต้องไม่ให้ขาดครับน้ำมันอินเวอร์เตอร์ น้ำมันอินเวอร์เตอร์น้ำมัน อะไรนะน้ำมันหล่อเย็นหม้อน้ำอะไรพวกนี้ลูกค้าต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็เนี่ย เรื่องของน้ำมันเบรก ปั๊ม ABS อาจจะต้องเปลี่ยนด้วยอะไรด้วยมันถึงเวลาปกติเขาเปลี่ยนทุก 40,000 โลอะไรเงี้ยครับ ลูกค้าก็ต้องดูแลนิดนึงนะครับ เพราะไม่งั้นน่ะ นอกจากปัญหาไฮบริดแล้วมันจะเป็นปัญหาอย่างอื่นตามมาด้วยมันซึ่งมัน รถไฮบริดต้องดูแลนิดนึงครับต้องดูแลนิดนึงครับ